ออกไปทำงานทุกคนมื้อนี่ หยุดหลายมื้อแล้ว หน้างานก็อยู่ไกลเนาะ ฮอดหน้างานก็ประมาณสิบโมงพุ่นแหละทุกคนเอ้ยแต่สิได้เฮ็ดงาน หม่องเช้านี่ก็ใกล้กันหลายเนาะแถวนอกๆพี่ แต่แถวรังสิตพี่เนาะมันก็อยู่ก็ หน้างานก็อยู่อนุสาวรีย์ชัย แต่ละมื้อก็แบบนี้แหละทุกคนเอ้ย เพื่อสิได้เฮ็ดงานก็ นั่งรถไปไกล กลับมาอีกก็ต้องประมาณ สองทุ่มฮอดห้องทุกคน อยู่ตู้นั่นได้ทุกคนเลย ย่างไปรถเนาะเพื่อสิฮอดรถอีก ลูกพี่ยังบ่ทันออกมาอยู่ตอนนี้ <laughs> อยู่ใกล้สนามบินเนี่ยทุกคนเลย สนามบินดอนเมือง เมื่อบ้านนั่งเครื่องบินบ่เมื่อนี่อะไรวะ ยังกินหน่อยกินใหญ่อยู่ ถ่ายลูกพี่มาก่อนทุกคนเลย หน้างานเก่าหมอนหมอนลูกพี่เพิ่นเฮ็ดอันนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดนำอยู่นี่เนาะ เขาเฮ็ดอยู่นี่ เขาจอดรถไว้อันนี้เด้อทุกคนเลย นี่ ยังบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าห้องการตำรวจบ่ประมาณนี้แหละ ตำรวจสื่อสารเนาะ ย่างมาแต่เช้าก็มาขึ้นรถอยู่นี่ทุกคน ถ่าลูกพี่ก่อนเนาะ โอ้มีแต่น้ำ โว้ยไปเอางานจอบเว้ย นี่อันนั้น ยังวะ
ลาดพร้าวซอยสิบหกโอ้
ลาดฟ้าวซอยสิบหก น้อยเดียวหนึ่งสามมื้อเขาวะ ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่นะ งาน
คันเขาว่าว่าสามมื้อเฮ็ดบ่ฮอดสามมื้อ
อยู่ป่าอยู่ดงทุกคนเลยนี่ เห็นบอกกันหลอกทุกคน ซ้ำอยู่ป่าอยู่ดงบ้านเฮาเนาะ กำลังออกเดินทางทุกคนเลย เพื่อสอนหน้างานเนาะสิบโมงทุกคน ไปหอถนนใหญ่รถติดขนาดทุกคนเลยถ้าเบิ่งรถ ต้องไปกลับรถอีกทุกคนเลย กลับรถแล้วจังสิตีเขาในเมืองมันทุกคนเลย กลับรถสองเทื่อบ่ได้ทุกคน นี่ ทางเทิงก็เป็นนั่น ทางรถไฟเนาะข้างบนเนาะ รถไฟสายสีแดง บ่ติดไปได้มือนี่ทุกคน ตึก ที่คอยเฮ็ดแตะกอนเนาะเงินบ่ดีเงินบ่ออกแล้วย้ายไปหม้องใหม่ทุกคนนี่ จะเป็นสวนเนาะตัวนี้เนาะสวนเป็นปราสาททุกคน นี่เนาะ เขตทุ่งสองห้อง หลักสี่เนาะ เอาไปกลับรถอยู่บางเขนแล้วก็เอาที่ยูเทิร์นอีกเนาะ ไปยูเทิร์นที่หน้างานที่ว่าตึกสูงๆที่คอยเฮ็ดน่ะเนาะ นี่ ทางบ้านเขากับทางบ้านเฮาต่างกันหลายทุกคนเลย ไปทางนี้ก็เดอะมอลล์งามวงวานทุกคนงามวงวานเนาะ ไปพุ่นเนาะ นี่ เอาก็สิวิ่งออกไปทาง รังสิต ยูเทิร์นแล้วเขาสิวิ่งเข้าไปในบ้านนี้ มื้อนี้เขาออกสวยเนาะรถ ก็ คือเบอร์ลายไปได้เนาะ หรือว่ายังบ่ทันฮอดบอนมันติดแงกบ่ทุกคน บ้านเขาทางถนนนี่หลายสองทางนะทุกคนเลย สะดวกสบายขี่กะบ่ แต่ว่าบ่ติดก็ติดแบบว่าไปบ่เป็นเลยทุกคน แต่ละมื้อเขาก็สินั่งไปแบบนี้แหละทุกคนเลย นี่ นั่งไป บางมื้อนี่ก็ สิบโมงครึ่งฮอดหน้างานเนาะ กินข้าวเที่ยงเลย เห็นบ่ทุกคนน่ะ ทางนั้นติดแล้วเริ่มติดแล้วทางนั้นขยับบ่ได้แล้ว ขออนุญาตนำเด้อทุกคนเด้อเสียงอาจสิบ่ชัดปานใดเนาะแบบว่าอันนี้เสียงมันสิวนๆนำเนาะเพราะว่าการสัญจรไปมาของรถ มันหลายเนาะตอนนี้ เอากำลังขึ้นสะพานตอนนี้นี่ สะพานให้ยูเทิร์นรถเนาะ ยูเทิร์นกลับไปเขาไปในตัวเมืองพุ่น เริ่มเลยทุกคนมานี่เริ่มติดแล้ววันนี้ เอาขึ้นสะพานยูเทิร์นกลับเนาะ เข้าไปในตัวเมืองวันนี้ ขาเขานี่บอกบอกเลยว่า ขยับบ่อยากได้เลยทุกคนเลย คันนั่งรถไฟอ่ะบ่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 ติดทุกคนแต่ว่ามันมันมันบ่ประจบกันนะ แต่ว่า สายสีแดง มันก็สิไป ไปหอดสถานีบางซื่อ สายสีแดง แต่ว่า บี ที เอส มันบ่ประจบกันมันประจบกับ เอ็ม อาร์ ที เนาะ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงสายสีเขียวเว้ยสายสีม่วงสายสีน้ำเงิน เนาะ อยู่บางซื่อแต่ว่าเราบ่ได้ไปทางบางซื่อบ่ะ นี่เนาะเรายูเทิร์นมาเลยเนาะ ยูเทิร์นมาแล้วนี่ เทิร์นมาแล้วเนาะ ก็ใส่งานที่ข้อยเฮ็ดนี่เนาะทุกคนเนาะ แต่งานเก่าที่ข้อยเฮ็ดเงินมันบ่ดีแล้วก็เลยย้ายออกเนาะ สูงเด้อทุกคนเด้อ เป็นห้องนั่งสองชั้นเนาะอยู่นี่เนาะ มีสองตึกอยู่นี่เนาะ เงินบ่ดีเงินบ่ออกให้ สามวีคสี่วีค พากันปบเลยทุกคนเลย ได้บ่คุ้มเสียทุกคน ก็แม่นอยู่เฮา พักไก่อยู่ยางมาก แต่ว่ามันก็ได้บ่คุ้มเสียทุกคน ก็เลยพากันออกไปเฮ็ดหมู่ใหม่อีกทุกคนแฮงใกล้บัดนี้ อนุสาวรีย์ชัยเนาะ แถวราชเทวีแถวอัน พญาไทเนาะ ใส่งานมึงใส่งานใหม่ที่เขาเฮ็ดเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายทางหน้ารถเนาะทุกคนเนาะ ก็สิหันหลังไปทางอัน ทางเมื่อบ้านเฮา คนเอ้ย มื้อนี้ยังขยับได้อยู่ทุกคนมื้อนี้ ก็คือว่าบ่ติดปานใดเนาะ ทางบ้านเขามีหลายหลายช่องหลายเลนเด้อทุกคนเลย มันคือทางบ้านเฮาได้ชวนกันไปชวนกันมาอยู่ทางบ้านเฮา ทางบ้านเขาบ่มี เขาออกคือออกไปเลย สองสามสองทางเลยก็ถ้าเขาก็สองสามสองทาง คักบ้านเขา แต่รถบ้านเขาหลายเนาะ ทางด่วนเนาะอยู่เทิงนี่เนาะ ทุกๆมื้อทุกคนแบบนี้ คอยสิ นั่งรถไปเฮ็ดงานแบบนี้ทุกๆมื้อ ยกเว้นแต่วันหยุดเนาะ วัน คัตฤกษ์เขาวันหยุดแบบว่าเขาหยุดวันพ่อวันแม่วันหยัง วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาบ่หรือว่าวัน วันอาทิตย์ หยุดทุกอาทิตย์เนาะ เฮ็ดเสียงใส่เสียงดังบ่ได้อยู่ในงานข่อยมันเฮ็ดบ่ได้แล้วบ่ได้ไป เนาะ เพื่อชอนหนางานนี่นั่งรถก็ยังเมื่อยแล้วแต่ผู้เขาขับนี่แฮงเมื่อยกว่าเฮาทุกคน แต่มือในรถขยับได้แน่เนาะ อ่าบ่ติดปานใดคือว่า